บนะคะ รอบเอวนะคุณลูกค้าขารอบเอวตรงนี้คุณลูกค้าสามารถแจ้งรอบเอวเข้ามาได้ด้วยนะ ตรงนะคะ รอบสะดือนะคะ เรียกว่ารอบเอวคุณลูกค้าสามารถวัดตรงเอวเสื้อตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านน่ะเอวนะคะ รอบเอวน่ะใหญ่กว่ารอบอกอีกนะคุณลูกค้าจ๋าดังนั้นค่ะ รายละเอียดตรงนี้คุณลูกค้าต้องแจ้งนะ ต้องแจ้งกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเพราะว่าถ้าเป็นเสื้อนะคะ ที่เป็นทรงคอจีนปิดแบบนี้นะ คุณลูกค้าคะเราจะเว้านะคะ เข้าเอวนิดหนึ่งคุณลูกค้าขาทำให้ดูเท่ดู smart มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ บอกว่าเป็นคนเอวใหญ่อะไรเงี้ยคุณลูกค้าสามารถส่งรายละเอียดข้อมูลตรงเนี้ยมาให้ทางร้านของเราตัดใหม่ได้เลยคุณลูกค้าคะราคานะคะ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถ้าชอบเป็นเฉดสีส้มก็มีส้มฟ้าน้ำค้าน้ำตาลก็สวย ส้มฟ้าน้ำตาลผืนนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยหรือว่านะคะ จะชอบเป็นสีแดงนะคะ แดงอมส้มแดงอมชมพูแบบนี้ก็สวยค่ะ แดงอมส้มแดงอมชมพูแบบนี้ก็สวยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกตัดเข้ามาได้เลยหรือชอบสีฟ้าเทาคะผืนนี้จะเป็นเฉดสีฟ้าเทาเฉดสีฟ้าเทาสวยๆผืนนี้คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปสั่งตัดเข้ามาได้เลยอยากตัดเป็นชุดนะคะ ชุดเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ หรือว่าอยากตัดเป็นเสื้อนะคะ เท่ๆหล่อๆเหมือนของคุณผู้ชายแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าจะเป็นสีกรมขาวคะ อันนี้จะเป็นสีกรมขาว โอเคนะ สวยไหมคะ สวยเนาะเลือกได้เลยคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะอยากเลือกอยากชมภาพเพิ่มเติม คุณลูกค้าจ๋านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะนำไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะผืนนี้สีเขียวขาวผืนนี้สีเขียวขาว ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถแวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้านก็ได้ถ้าได้มาเที่ยวนะคะ มาทำบุญนะคะโซนนี้นะคุณลูกค้าสามารถแวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้านของเราก่อนได้ หน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะ อยู่ตรงข้ามธนาคารธอสอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะจ๊ะผืนนี้จะเป็นสีแดงขาว ผืนนี้จะเป็นสีแดงขาว แล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีก็จะเป็นเฉดสีพาสเทลเนาะคุณลูกค้านะคะ ชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลย คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งตัด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหน สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วอีก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลย กดไลค์กดติดตามกด subscribe เรียบร้อยแล้วเรามีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ ในรูปแบบนะคะ การนำผ้าขาวม้าค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ใส่สบายไม่ร้อนระบายอากาศดีค่ะ คุณลูกค้าขาซับเหงื่อนะคะซับอะไรได้ดีก็ระบายอากาศดีเนาะก็แห้งเร็วแห้งไวไม่เหม็นอับชื้นด้วย ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วย ขอบพระคุณจ้า